สุภาพสตรีที่กำลังจะมาค่ะคุณพี่ย่าเธอมาพร้อมความหอมตอนนี้อยากให้ทีวีคุณผู้ชมได้รับกลิ่นเหลือเกินเพราะว่าในสตูของเราหอมไปหมดเลยค่ะและที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะเตรียมโทรศัพท์ไว้ให้ดีเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เธอมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษมากๆจากน้ำหอมที่ร่ำลือกันว่าหอมที่สุดใครซื้อแล้วต้องหลงไหลต้องซื้อซ้ำนั่นคือ
ถูกต้อง
Madame fin ค่ะและเธอคนนี้ผ่านธุรกิจน้ำหอมมาไกลนะปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วค่ะวันนี้มาเองด้วยนะคะต้อนรับ ซี อี โอ ของเรานะคะคุณทราย Madame fin กราบคุณทราย
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็นแบบมาดวัยรุ่นมากเลยน้องทราย
ค่ะเท่มากเลย
ใช่ วันนี้เปลี่ยนลุคนิดนึงค่ะพี่ย่าเพราะว่ามีกลิ่นน้ำหอมตัวใหม่มาแนะนำพี่ย่ากับพี่เป็กกี้ค่ะ
อืม ค่ะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นเลยใช่ไหมคะ กลิ่นนี้คือหอมมากจริง
ใช่ค่ะ
เป็กกี้ดมหรือยัง
ใช่
อันนี้ยังไม่ได้ดมเลยค่ะแต่ว่าเห็นพรีเซนเตอร์เขาโกโก้ค่ะพี่ย่าสวยมาก
เซ็กซี่เนาะ
ใช่เดี๋ยวขออันนี้ขออนุญาตให้พี่เป็กกี้ดูได้ไหมคะค่ะ
เลย โอ้ยกราบขอบพระคุณคุณพี่คุณทรายค่ะโอ้ยดีใจ
ค่ะ
รีบเลยนะคะ
เลยค่ะโอ้ยรีบเลยค่ะ
จะบอกว่ากลิ่นกลิ่นนี้ค่ะ
ดมดู
จริง ๆ แล้วว่าทรายเป็นคนที่ไม่ค่อยเซ็กซี่ แต่ว่าเวลาลูกค้าทักเข้ามาหา Madame fin เนี่ยอย่างแรกเลยที่ลูกค้าถามจะชอบบอกว่ามีกลิ่นไหนที่เซ็กซี่ที่สุด บางกลิ่นของที่เซ็กซี่มากๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
ผู้หญิงธรรมดาอย่างเราจะรู้สึกว่าฉีดไม่ได้ เพราะว่าบุคลิกเราไม่เข้าบางทีรูปรสกลิ่นเสียงคือมันต้องมาพร้อมกันบางที
อือหือ
ฉีดกลิ่นเซ็กซี่จัดๆเนี่ยเราไปเดินตลาดหรือว่าไปทำกิจกรรมง่ายๆก็ทำไม่ได้ค่ะ ก็เลยมาจุดจบที่ตัวนี้ตัวนี้เป็นกลิ่นโซเซ็กซี่ที่สามารถ
อ่าฮะ ค่ะ
ก็รบกวนคุณทรายกับคุณพี่อาคุยกันไปก่อนเลยนะคะเป๊กก็ขออนุญาตค่ะ
งุงงิงงุงงิงอยู่กับครีมอยู่กับน้ำหอม
อุ้ยตายละ
เป็นกลิ่น
หอมเนาะ
อุ้ยตายละ
เป็นกลิ่นเซ็กซี่ที่สามารถฉีดได้ทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงไม่ต้องพยายามที่จะแบบไปเป็นคนอื่น
อือหือ
คือสามารถเป็นตัวเองได้เลยเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ไม่ได้หนักมากค่ะ
อือหือ
สามารถฉีดแบบไปดินเนอร์ไปอ่ากับแฟนหรือออกเดทง่ายๆอย่างเงี้ยกับหรือไปปาร์ตี้กับเพื่อนสาววันง่าย
ค่ะ
ๆก็ได้ใช่ค่ะ
ซึ่งรุ่นนี้ก็คือพรีเซนเตอร์เป็นคุณดิว
คุณดิวอริสลาค่ะ
เหตุผลที่เลือกคุณดิว
จริงๆต้องบอกว่า น้องดิวเนี่ยเป็นคนที่แค่ใส่เสื้อยืดตัวเดียวก็แบบเซ็กซี่ได้แล้วหรือว่าออกแบบเป็นแนวสปอร์ตก็ก็ก็รอดอยู่หรือว่าจะมาแนวแบบ
เซ็กซี่เนาะอันนี้จริง
fierce fierce เลยก็ก็ผ่านเราก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยคือเหมาะกับเขาใช่ค่ะ
อือหือ
เข้าใจคุณพี่ทรายเลยค่ะแล้วน้ำหอมนี่คือหอมมากเป๊ก
ค่ะ
หอมจริง
ไปหาคุณหมอมาเมื่อวานเนี้ยค่ะไปหาคุณหมอโจ้มาแล้วก็เอารูปของคุณดิวอะค่ะไปให้คุณหมอโจ้บอกว่าอยากสวยแบบนี้ค่ะเอาแบบดิวนะคะหมอก็เลยไล่ไปกลับแล้วบอกว่าไม่ดิวด้วยค่ะเชิญคุณกลับไปเลยแล้ววันนี้เป๊กก็ได้มาดิวตรงนี้ค่ะ
ใช่คุณสามารถหอมแบบคุณดิวได
เป็นดิวได้วันนี้คุณหมอโจ้
้ถูกต้อง ซึ่งต้องบอกว่า
ค่ะ
Madame fin น่ะ อยู่มาเจ็ดปีแล้วเนาะ
ค่ะ เจ็ดปีแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกอะทราย
ก็ดีใจค่ะพี่ย่าแล้วก็เราก็พยายามที่จะพัฒนากลิ่นให้มันดูแบบพัฒนาทั้งคุณภาพ แล้วก็พัฒนาทั้งกลิ่นให้มันดูทันสมัยอยู่ตลอดเวลาใช่ค่ะซึ่งกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นล่าสุดของ
อือหือ
Madame fin นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้เหมือนกัน จริง ๆ แล้วจะบอกว่าผู้หญิงทุกคนอยากมีมุมที่แบบเซ็กซี่อยู่แล้ว เวลาที่อยู่กับแฟน แต่ว่าบางทีเนี่ยจะไม่มั่นใจว่าเฮ้ย
อือหือ
อย่างเราอะลุคไม่เซ็กซี่สามารถใช้น้ำหอมแบบเซ็กซี่ได้ไหมหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้แต่งตัวโป๊เลย อย่างตัวเองอย่างเวลาถ่ายแบบเขาให้จือปากหนูก็จือไม่ได้ เราก็รู้สึกว่า <laughs> เรารู้สึกว่าเราอะ ก็เป็นแบบนี้ดีกว่าแต่ว่าน้ำหอมตัวนี้ค่ะ
อือหือ
คือมันจะฉีดปุ๊บอะมันจะเรียกร้องความสนใจผู้ชายได้แบบเบาๆ แบบไม่น่าเกลียด
อืม
คือคือคืออ่อยยังไงให้รู้สึกว่าเอ้ยนี่ฉันไม่ได้อ่อยอยู่นะ
ค่ะ หอมแบบน่ารักมากค่ะ
อ่อยยังไงไม่ ไม่
ใช่
กลิ่น
รู้สึกว่าอ่อย
ให้ผู้ชายจับไม่ได้ว่าเนี่ยกำลังแบบอ่อยอยู่
ใช่ค่ะเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยดมไปแล้วรู้สึกว่ามันมีความเซ็กซี่แบบน่ารักชมพู
ค่ะ
หวานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเป็นคุณทรายและดิวอยู่ในเนี้ยมีคุณทรายอยู่ในเนี้ยมีความเท่นะสตรองนะแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีความแบบอ่อยเบาๆแบบแค่ยืนเฉยๆก็อ่อยแล้วว่า
ใช่
นี่ไงเดี๋ยวไปอ่อยคุณสาเลยนะ
เป็นแบบ ไม่รู้นะเห็นตากล้องตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตาเป็นมันเลยมองไปก้าเฮ้ยไม่รู้นะอ้าว
ค่ะ
มี
เออ
มีคนอยากเห็นน้องทรายทำหน้าเซ็กซี่อะ
พี่ยาไม่ได้เราอยู่กันมาสามปีแล้วหนูยัง
เซ็กซี่สุดของทรายคือหน้าไหนเอ่ย
ก็คือหน้านี้แหละค่ะยิ้มแย้มน่ารักค่ะ
ยิ้มแย้มน่ารัก
น่ารักเซ็กซี่เอาแค่กลิ่นพอกลิ่นมามันก็เซ็กซี่มาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่พอพอว่าพอว่าพอฉีดผิดฉีดน้ำหอมที่แบบมันเรามั่นใจปุ๊บอะเราจะออกมาเองค่ะ
อือหือ
คุณค่ะอัน
ค่ะ
ใช่
นี้คือฉ่ำมากอยากให้ลองจริงๆคุณอันนี้
ใช่ กลิ่นกลิ่นของเขาจะออกแนว fruity floral ค่ะจะมีกลิ่นของน้ำผึ้งมีกลิ่นของลูกแพรแล้วกลิ่นของเบอร์รี่ต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยสามารถฉีดได้ทุกวัน
อือหือ
ผู้หญิงจะแต่งตัวแบบไหนก็ได้เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะก็รอดอยู่ หรือว่าจะแบบแต่งแบบลุคแบบคุณหนูคุณหนูไปเลยก็ได้
ทรายพี่บอกให้นะมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงเซ็กซี่ฉีดนะพี่เป๊กก็ฉีดนะกลิ่น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
เนี้ยเซ็กใช่โซ
เอาคุณ
นี่
เซ็กซี่
พี่เป๊กสัญชัยเขาก็เซ็กซี่นะคุณพี่ย่า
ขน ขนไปเป็นลังเลยค่ะพี่เป๊ก
เขาก็เซ็กซี่นะ
เออเขาก็เขาก็เซ็กซี่อยู่ไม่รู้ไปแอบมีเพื่อนชายหรือเปล่า
ค่ะ
พี่ย่าต้องกลับกลับกลับพี่ย่าอย่าอย่าทำร้ายพี่เป๊กของเป๊กอย่างนั้นอ่ะ
ฉีดอยู่หน้ากระจก ก็นางฉีดจริงๆนะเพราะ
ใช่
อ่า
ฉะนั้นแสดง
แต่พี่เป๊กจะชอบชอบฉีดน้ำหอมผู้หญิงเนาะคะใช่
ใช่ เออเขาชอบฉีดน้ำหอมผู้หญิงแล้วบอกว่ากลิ่นโซเซ็กซี่หอมมาก
แต่กลิ่นเขาน่ารักมากอ่ะในเซตเนี้
ค่ะใช่
อืม
ยค่ะมีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะอันนี้หนึ่งละโอเคเป็น
ค่ะเป็นโล
body lotion ที่เหลือนี่เป็นอะไรบ้างคะคุณพี่สาย
ค่ะเป็นโลชั่น จริงๆต้องบอกว่า ตัวน้ำหอมกับโลชั่นเนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Madame Fin อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวที่ใหม่ล่าสุดของ Madame Fin เลยคือสองตัวนั้นนะคะ ตัวบนน่ะคือเป็นอ่า Secret Oil ซึ่งเอาง่ายๆคือเป็นตัวหยดชุดชั้นใน
อ๋
ใช่ค่ะ
อืม
อ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลา Madame Fin ยังไม่มีตัวหยดชุดชั้นในเนี่ยลูกค้าจะชอบถามว่าพี่ทรายเอาไปฉีดอ่าตรงจุดซ่อนเร้นได้ไหมหรือตรงแบบช่วงเนี้ยค่ะช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่า ไม่ได้เพราะว่ามันรู้สึกไม่ไม่ปลอดภัยพอแต่ว่า
เอาจริงๆนะคะเป๊กเนี่ย Madame Fin นะเป๊กก็ฉีดตรงเป้าเลยนะ ฉีดตรงเป้ากางเกงเลยก่อนใส่
วันนี้คุณสามารถใช้ oil ได้แล้ว
ใช่อันนี้คืออันนี้ตัวหยด
อันนี้ก็คือ ตอบโจทย์
ตอบโจทย์เลยค่ะ
ใช้
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้า Madame Fin เรียกร้องมาก
oil นี่ไงแตะแตะเบาๆ
พี่ย่าเวลาอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทะลึ่งนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันจำเป็นนะเราเป็นผู้หญิงอะเวลาเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ตามอะบางทีอะเราต้องเนี่ยต้องมีนะเพราะว่าเราใช้แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเกิดชั่วโมงเร่งด่วนอะอยู่ดีๆแบบว่าเฮ้ยเราต้องไปแบบว่าเจอศึกรุกล้ำอย่างเงี้ยเราก็
ใช่ ค่ะ ใช่ ต้อง จับพลัดจับผลูอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอมีแบบนั้นด้วยเหรอ
เฮ้ย เราก็ต้องหอมและพร้อมนะเอาจริงๆ
อ่า ใช่ค่ะจับพลัดจับผลูเนาะค่ะ
เราต้องพร้อมนะต้องมีนะ
อ่ะพร้อมมี
จริงๆ
จำเป็นนะ
ตัวนี้เนี่ยคือที่เกาหลีแล้วก็ทางโซนยุโรปคือเขาใช้กันอยู่แล้ว
oil ค่ะ
แต่ว่าที่ที่ที่
ค่ะ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยเพิ่งมี Madame Fin ทำเป็นแบรนด์แรก
อุ้ยโลด
ค่ะ
แล้วข้างล่างก็คือเป็นตัว
โลด
massage oil ค่ะ ซึ่งซึ่งเอาง่ายๆเลยคือเซตเนี้ยจริงๆของทรายเนี่ยเรียกว่าเซตถวายตัว คือ massage oil เนี่ยเวลาที่จะแบบ อ่าเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน
ค่ะ เบกว่า massage oil เนี่ยไม่ใช่ว่าถวายตัวให้คนอื่นนะคะ
คือมัน
คือทาแล้วคนอื่นต้องถวายตัวให้เราค่ะเพราะเราหอมมาก
ใช่ค่ะ
คืนนี้แหละตำรวจเธอเสร็จฉันแน่
ค่ะ ก็โปร
คือจะบอกว่าเซตนี้แบบโอ้โหน่าสนใจมากเลยอ่ะ
ใช่น่ารักมากแล้วจริง
ค่ะน่ารัก
ๆอันเนี้ยทำมาเป็น limited edition มีแค่หมื่นเซตทั่วประเทศไทยเท่านั้น
ราคาเท่าไหร่ยังไงคะ
วันนี้จะบอกว่าอันเนี้ยค่ะ
ดีดี
เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่เป็นเซตนะคะ
ค่ะ
แล้วราคาจะบอกเลยว่าราคาแบบนิดเดียวเอง ใครที่กลัวไม่ทันนะคะ add ไลน์ไปรอเลยที่ แอดฟินสี่สิบสี่นะคะ หรือโทรเลย
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ เซตนี้ทั้งเซตเลยปกติเนี่ยเกือบ สองพัน บาท แต่วันนี้นะคะ ลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งพัน กับอีก สิบ บาทค่ะ ส่งให้ส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ add ไลน์ไปเลยที่ แอดฟินสี่สิบสี่นะคะ หรือโทรนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ หนึ่งพันสิบ บาทได้รับทั้งเซตเลยค่ะตรงนี้
โอ้โหราคาดีมากหนึ่ง
ใช่
ทางบ้านบอกมาบอกแพ็กเกจน่ารักม
พันสิบบาท
น่ารักมากค่ะตัวนี้
ากโอ้ยคุณไม่ใช่แค่แพ็กเกจน่ารักนะคือของเขาหอมมากฉีดปุ๊บมีความรู้สึกว่าเป็นลูกคุณหนูเลยอายุแบบสิบสี่
กลิ่นก็ดีมากค่ะ ใช่ค่ะ
สิบห้าเฟส fierce
คุณอยากดม oil อ่ะ
ค่ะ
อยากดม oil อ่ะอันนี้หยิบได้
อุ้ยหอมมากคุณพี่
massage oil ค่ะ
เปล่าอ่ะอันนี้หยิบได้
ย่า
หยิบได้ค่ะ
ไหมอ่ะ
อาหยิบอันนั้นได้
พี่ย่า
ก็คุณน่ะถืออยู่คนเดียวเลยอ่ะ
แต่ว่าอันนี้ ไม่ให้อันนี้คือเอาแล้วเอาแล้วอันนี้ต้องเอาแล้ว
ดูสิออก เอามานี่เอากล่องมา
คืนนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำงานอะไรไม่รู้พรุ่งนี้
คุณมันดึงไม่
พี่ย่าค่ะ
ลางานครึ่งวัน
ได้
หนูแกะให้เลยค่ะ
เช้าก็คือคืนนี้ทำธุระอยู่ยุ่ง ลางานครึ่งวันเช้าจ้า
นี่ตายละ อยากดมอ่ะเออเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ไงเราไม่เคยได้กลิ่นเออใช่
อืมคุณพี่ย่าหอมมากเลยจริงๆ เนี่ยเนี่ยหอมแบบหอมรักเลยอ่ะ
ตัวนี้คือใช้หยดชุดชั้นในทั้งทั้งข้างล่างทั้งข้างบนได้เลยค่ะ
คุณพี่ทรายค่ะระหว่างคุณพี่ย่าดมขออนุญาตโปรอีกทีได้ไหม
หอมมาก
ค่ะ
คะเพราะว่าตอนนี้ราคาแล้วก็แพ็กเกจตะลึงงันมากทุกคนอยากได้
ค่ะ ก็โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ทั้งเซ็ตตรงนี้เลยลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งพันสิบ บาทนะคะ add ไลน์ไปเลยที่ แอดฟินสี่สิบสี่นะคะ หรือโทรนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ย้ำอีกทีนึงนะคะ add ไลน์ไปเลยที่ แอดฟินนะคะสี่สิบสี่นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะได้ไปหมดกล่องที่พี่เป็กกี้กับพี่ย่าถืออยู่
คุณ
เนี่ย
เลยนะคะ
คุณค่ะ
ดิฉันก็งุ้งงิ้ง
ตรงนี้
ปกติเนี่ย
ละ
สามพัน กว่าบาทนะคะแต่วันนี้จริงๆเลยนะพิเศษในรายการคุยแซ่บโชว์นะคะราคาเพียง
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสิบ บาทนะคุณคะแล้วบอกได้เลยว่าทั้งเซตเนี้ยคุณใช้แล้วคุณจะแบบปังมากมี
ค่ะ
ค่ะ
โลชั่นนะมีตัวนี้เป็นแบบว่า
ค่ะ เป็นตัว oil
เป็นเป็นตัว oil ไว้ทาชุดชั้นในนะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ massage oil
ตรงนี้ไว้นวด ตัวนะคุณแล้วตรง
สาด
ค่ะ
นี้ปรับพรมน้ำหอม
oil
ค่ะ
คือทาเซตเนี้ยดิฉันมั่นใจเลยคุณเดินไปไหนอะคุณคะโอ้โหตาเป็นมันเชื่อเหอะคือหอมจริงๆอยากให้ลองเพราะว่ามาดามฟินไม่เคยทำให้คุณผิดหวังคือปังมากเวอร์หอม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่และราคาดีมากเซตนี้หนึ่งพันสิบ
จริงๆ ราคาดีมาก
บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้โทรไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ หรือว่า add ไลน์นะคะ ที่ตัว at sign ฟินสี่สิบสี่ รับรองว่าคุ้มสุดคุ้มค่ะเซตนี้
ไม่ทันร้องไห้ไม่รู้นะคะรีบเลยนะคะ
จริงค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องทรายมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะคุณพี่น้องยังอยู่กับเรานะคะมีเรื่องราวที่ไว้คุยกันอีกเนาะแต่ว่าตอนนี้เราขอไปดื่มด่ำกับมาดามฟินก่อนนะคะเบรกเนี่ยเดี๋ยวไปทาเลยแหละตอนนี้โอ้ยขวดนี้อยากทามาก
ค่ะ